เพื่อเป็นการขยายโอกาสเพิ่มช่องทางการตลาดและเพิ่มรายได้แก่ผู้ผลิตผู้ประกอบการOTOP และกลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดน มีความร่วมมือภาคภาคีการพัฒนาทุกภาคส่วนเครือข่ายองค์กรต่างๆทั้งภาคประชาชนงานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบอยู่เย็นเป็นสุขเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลงานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง
นราธิวาส สตูล ท่านรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน หัวหน้าส่วนราชการ คณะข้าราชการทั้งหลาย องค์กรปกครองท้องถิ่น และผู้ประกอบการ OTOP ที่นี่แล้ว ตามธรรมเนียมปฏิบัติอีกพัน สิ่งที่มีคุณค่าบอกกล่าวพวกเราว่า งานนี้ทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ได้ร่วมคิดกันว่าทำอย่างไรให้หน่วยงานต่างๆ
5 4 3 2 1 เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับงาน
ใช่
OTOP ทั่วไทยชายแดนใต้ก้าวไกลเทิดไท้องค์ราชินีของเราครับ ถือว่าเป็นการบูรณาการร่วมกันนะครับ เดินในงานนี้ครับ 400 กว่าบูธครับ 76 จังหวัดครับ
ค่ะเดี๋ยว
ดีไทยคอฟฟี่ กาแฟดีของไทย สุดยอดกาแฟไทย สู่กาแฟโลก
นี้ค่ะเรานะคะก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ใหญ่นะคะที่ได้มาร่วมงาน มีเป็นโลชั่น นะคะมาไกลจากค่ะมาจากนนทบุรีค่ะฝั่งนี้
เป็นพรีเซนเตอร์ชาเขียวใบหมดมั่งไง
จากจังหวัดสุโขทัย